สวัสดีเจ้า วันนี้ปี้ยุรีจะปามาแอ่ววัดฮ่องขุ่นเนาะ แต่ว่าวัดฮ่องขุ่นวันเนี้ยจะบ่เหมือนวัดฮ่องขุ่นวันอื่น เพราะวันเนี้ยปี้ยุรีจะปาแอ่วแวดๆ วัดนี่เนาะ เฮาจะบ่เข้าไปในวัดเนาะ แต่เฮาอะจะมาชมวิววัดฮ่องขุ่นตี้เป๋นวิวด้านข้างนะเจ้าเนาะ วันนี้ก็ติดต๋ามกั๋นนะเจ้าว่ารอบๆ วัดฮ่องขุ่นน่ะวันเนี้ยจะงามก่ออี้เนาะ เจ้า อันนี้จะเป๋นวิวถนนหลังวัดนะเจ้า ซึ่งบ้านอาจ๋ารย์เฉลิมชัยเปิ้นก็จะอยู่ประมาณแถวๆ นี้เนาะ แต่เฮาก็บ่กล้าไปรบกวนหรือว่าไปแอ่วบ้านเปิ้นเนาะเจ้าเนาะ เพราะมันเป๋นส่วนตั๋วเนาะ แล้วก็แหมอย่างกั๋วโดนด่าเจ้า อันนี้เฮามาด้านหลังนะเจ้า อ้อมออกไปนี่เดี๋ยวเฮาจะไปเจอถนนอีกเส้นนึ่งเนาะ เจ้า ต๋อนนี้เฮาก็มาเจอตางออกแล้วเนาะ กำเดียวนี้เฮาจะเลี้ยวซ้ายนะเจ้าเนาะ เฮาบ่เลี้ยวขวาเนาะ ถ้าเลี้ยวขวาเนี่ยจะไปด้านหน้าวัดฮ่องขุ่นเนาะ แต่อันเนี้ยเฮาจะเลี้ยวซ้าย เพื่อเดี๋ยวเฮาจะไปดูวิวตี้กึ๊ดว่าทุกคนน่ะบ่เกยหันเนาะ เจ้า ต๋อนนี้เฮาก็ขับรถไปเรื่อยๆ เนาะ มาเส้นทางร่องขุ่นน้ำตกขุนกรณ์นี่นะเจ้า ก็จะผ่านโรงแรมนอร์ทสตาร์เนาะ แล้วก็เฮาก็จะมาเจอตี้ก่อสร้างหรือว่าตี้โกดังของบริษัทหาญเจริญนะเจ้า เฮาก็ขับรถมาเรื่อยๆ กำเดียวเฮาจะเจอทางแยกซ้ายมือนะเจ้า ซ้ายมือนี่จะเป๋น เดี๋ยวเฮาก็จะไปอยู่ไก๋ๆ เฮาก็จะมองหันละว่าวิววัดฮ่องขุ่นด้านหลังเนี่ยเป๋นอย่างใดนะเจ้า เนี่ยเจ้า เฮาจะมาเจอสะพานเนาะ แล้วเดี๋ยวเฮาจะเลี้ยวซ้ายนะเจ้า เจ้า ต๋อนนี้เฮาเลี้ยวซ้ายมาแล้วเนาะ เฮาก็ขับรถเข้ามาเรื่อยๆ นะเจ้า ซึ่งเส้นนี้มันจะเป๋นเส้นชลประทานนะเจ้า มันก็จะไปเจอถนนดงบะดะ หรือว่าถ้าเฮาไปเรื่อยๆ เนี่ย เดี๋ยวเฮาจะไปเจอแหมสิ่งนึ่ง ตี้ทุกคนจะร้องอ๋อว่านี่คือหยังนี่นะเจ้าเนาะ ต๋อนนี้เฮาจะหาตี้จอดรถข้างทางนะเจ้า เพื่อตี้เฮาจะได้ถ่ายรูปวิววัดฮ่องขุ่นด้านหลังได้เนาะ ต๋อนตะกี้เนาะ ก็พยายามเซาะหาตี้จอดละ มันหาตี้จอดบ่ได้ แล้วก็มีแต่หญ้าแบบ โอ้โห ลงรถบ่ได้เลย ต๋อนนี้ก็เลยเลี้ยวมา <laughs> บรรยากาศเขตหมู่ไก๋ เลี้ยวเข้าข้างป่าช้า บ้านเวียงหวายนะเจ้า แล้วต๋อนเนี้ยเฮาก็ก่ำลังเข้าซอยเล็กๆ นะเจ้า ผ่านไร่ข้าวโพดเนาะ นี่นะเจ้า ไร่ข้าวโพดขวามือนี่เนาะ แถวๆ เลยไร่ข้าวโพดไปเนี่ยก็จะเป๋นหนองป๋าไข่นะเจ้า เป๋นหนองของตำบลบัวสลีเนาะ ก็เดี๋ยวเฮาจะไป อาจจะไปเจอวิวหนองตี้สวยๆ นะเจ้า ต๋อนนี้บ่สามารถหันอะหยังได้เลย หนองน้ำตี้สวยๆ ก็บ่หัน เพราะว่าหญ้ามันรกนะเจ้าเนาะ มองผ่อหยังก็บ่หัน แต่ต๋อนเนี้ยก็เลยขับรถมาเรื่อยๆ นะเจ้า ต๋อนนี้เฮาก็ขับรถผ่านป่าไผ่นะเจ้า ปี้ยุรีขับรถคนเดียว ป่าไผ่นี่ก็มีรถปี้ยุรีอยู่คันเดียวนี่นะเจ้า เดี๋ยวปี้ยุรีจะหื้อดูด้านข้างนะเจ้า อันนี้ปี้ยุรีปาผจญภัยนะเจ้า เอาละ ต๋อนนี้ปี้ยุรีจะปาเข้าป่าแล้วนะเจ้า มันน่ากลัวนะเจ้า เพราะมันเป๋นก๋างวันเนาะ ขับรถได้สบายๆ นะเจ้า ต๋อนนี้เฮาหันไก๋ๆ แล้วนะ ว่าปี้ยุรีมาโผล่ตี้ไหนเนาะ เอาละ มาแล้วนะเจ้า ใผๆ พอจะคาดเดาได้พ่องว่าปี้ยุรีปามาโผล่ตี้ไหน อันนี้ผ่านบัวสลีโฮมสเตย์นะเจ้า อันนี้เฮาก็มาโผล่ด้านหลังของเรียวกังนะเจ้า อันนี้คือเรียวกังเนาะ เรียวกังคาเฟ่ นี่เนาะ ต๋อนนี้เฮาก่ำลังมาด้านข้างของเรียวกังนะเจ้า ใผอยากหันเรียวกังก็ดูนะเจ้า ปี้ยุรีก็ถ่ายรูปด้านข้างหื้อดูนะเจ้า <laughs> มาโผล่ด้านหน้า อีกด้านนึ่งของเรียวกังนะเจ้า นี่นะเจ้า อันนี้เรียวกังเนาะ ด้านหน้าของเรียวกังก็จะมีคนมาแอ่วพักกั๋นนะเจ้า แถวๆ เรียวกังนี่ก็จะมีแบบทุ่งหญ้า ทุ่งนาเยอะกว้างนะเจ้า ซึ่งก็เป๋นสวยเนาะ เวลาหน้าหนาวมานี่ก็จะมองไปไก๋ๆ นี่ก็จะงามนะเจ้า นี่นะเจ้า ปี้ยุรีก็โก้งรถมาเนาะ เดี๋ยวสักกำ ปี้ยุรีก็จะเลี้ยวรถเข้าบ้านละ เดี๋ยวปี้ยุรีจะไปเก็บวิวหลังวัดร่องขุ่นซ่อมหื้อนะเจ้า เดี๋ยวปี้ยุรีจะปาออกก๋างต้งเลยเนาะเจ้าเนาะ เจ้า ต๋อนนี้นะ ปี้ยุรีก็ปาออกก๋างต้งแล้วนะเจ้า อันนี้ก็จะเป๋นก๋างต้งใก้ๆ บ้านปี้ยุรีเนาะ ไก๋ๆ ปู๊นนะเจ้า ตี้เฮาหันปู๊นนี่ จะเป๋นไปตางบุญรอดอย่างปู๊นนะเจ้า หรือว่าตี้เฮาว่าสิงห์ปาร์คเนี่ยเนาะ เนี่ยเจ้า แถวๆ บ้านปี้ยุรี มาด้านขวามือ ไก๋ๆ นะเจ้า เฮาจะหันวัดร่องขุ่นนะเจ้าเนาะ ซึ่งมันเดินไปกำเดียวนะเจ้า อยู่ใก้บ้านปี้ยุรีเนาะ ต๋อนนี้นี่เฮาก็เตียวบนคะน้าแล้วเนาะ ป๋ายยอดเข้าอย่างเงี้ยเจ้า เฮาก็จะหัน บ่แน่ใจ๋ว่าจะหันกำบี้นะเจ้าเนี่ย กำบี้เยอะ ต๋อนนี้ก็หันกำบี้สีแดงนะเจ้า งามเลยเนาะ อ่ะ หนีไปแหละ นี่นะเจ้า ตี้เฮาหันนี่มันจะเป๋นโรงปั้นหลังวัดฮ่องขุ่นเนาะ อันนี้ปี้ยุรีเดินไป เดินไป ปี้ยุรีก็อาจจะปิ๊กกระดิกตกคันนาเนาะ เดี๋ยวนี้นะ ต๋อนนี้ก็ลงทุนขนาดเนาะ เพื่อจะปาหื้อทุกคนน่ะหันว่าหลังวัดฮ่องขุ่นน่ะเป๋นอย่างใดนะเจ้า ต๋อนนี้เฮาก็หันชัดละนะเจ้า ว่าหลังวัดนี้ ตี้ปี้จุลีจะซูมหื้อดูนะเจ้า เนี่ยเจ้า อันนี้จะเป๋นด้านหลังเนาะ นี่นะเจ้า ตรงแถวนี้เนาะ ต๋อนปี้ยุรีเป๋นเด็กน้อยเนาะ ปี้ยุรีก็จะมาวิ่งเล่นอย่างเงี้ยเนาะ แต่ถ้าก่อนเนี่ย ต๋อนตี้ว่าเนี่ย วิ่งเล่นบนคันนาเนาะ ก็มาเจองู โอ้ วิ่งตับแหลบกลับบ้านเลยอะเจ้า ตี้เฮาหันไก๋ๆ ปู้นนะเจ้า ดอยนั่นน่ะ จะเป๋นดอยจ๊างนะเจ้า ท้องฟ้าวันนี้ก็งามเนาะ ต๋อนนี้ปี้ยุรีก็ก่ำลังจะเดินกลับบ้านเนาะ ก็มาหันเนี่ย นักผจญภัย ก็จะมาหันปู <laughs> โผล่คันนาขึ้นมา หื้อปี้ยุรีถ่ายฮูปนะเจ้า เนี่ยมันก็บ่หนีปี้ยุรีไปไหนหอ มันสงสัยมันถ้าจะอยากถ่ายฮูปเนาะ เจ้า ปี้ยุรีก็ก่ำลังจะเดินกลับบ้านเนาะเจ้า แถวบ้านปี้ยุรีนี่ก็เช้าๆ ก็บรรยากาศดีดีเจ้า ต๋อนเย็นก็ดูพระอาทิตย์ตกดินนี่ก็สวยสวยเนาะ อันนี้ก็บ่ไก๋จากในเมืองนักนะเจ้า 14 กิโล แต่ท้องทุ่งท้องนานี่วิวสวยมาก นี่นะเจ้า แวดล้อมบ้านปี้ยุรี หันวัดฮ่องขุ่นอยู่ไก๋ๆ ปู้นนะเจ้าเนาะ เดี๋ยววันหลังเห็นวิวงามๆ ปี้ยุรีจะปามาท่องเที่ยวแหมนะเจ้า หวัดดีเจ้า